โครงการปรับปรุงเส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้ จากกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด เมืองไชยธานี ไปที่เมืองปากเงิม จะเริ่มต้นภายในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบห้า การก่อสร้างแม่นมีระยะเวลา สาม ปี คาดการจะให้สำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบแปด มูลค่าการก่อสร้างแม่น เจ็ดสิบสอง ล้านโดลาร์สหรัฐ
อยู่ในคลิปนี้ เราจะพามาเบิ่งเส้นทางที่เพิ่นกำลังจะสร้างสร้างใหม่ เพราะว่าทางเก่าตอนนี้เป่เพหลายแล้ว จุดเริ่มต้นแม่นนี่แหละหลักยี่สิบเอ็ด ไปจนฮอดกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ก็อยู่ในคลิปนี้เนาะท่านผู้ชม เราจะพาขี่รถเดินทางจากกิโลเมตรยี่สิบเอ็ด ไปจนฮอดกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด เขตเมืองปากเงิม เนาะเบิ่งสภาพเส้นทางในปัจจุบันเนาะก่อนเพิ่นจะ ลงมือปรับปรุง ซึ่งว่าโครงการนี้เพิ่นจะเริ่มลงมือ ในเดือนตุลาปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าอีกภายในประมาณ สาม เดือนข้างหน้าเนาะเดือนนี้ก็เดือนเจ็ด เนาะเดือนแปด เก้า สิบอ่าประมาณเดือน สองเดือนปลายสามเดือนอยู่ในช่วงนี้เนาะ เพิ่นจะลงมือก่อสร้างแล้วก็ถือว่าเป็น ข่าวที่ดีเนาะเพราะว่า เส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้จากบริเวณ กิโลเมตร เจ็ดสิบเอ็ด ไปฮอดท่าแขกหั้นถือว่าสร้างสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เนาะอันนี้เป็นอีก โครงการหนึ่ง ที่จะเฮ็ดให้ถนนหนทางอยู่ภายในประเทศลาวเรา พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ว่า รถเที่ยวหลายอีหลีเนาะการเดินทางแต่ละครั้งก็รู้สึก แบบ อุกใจแล้วเนาะที่จะมาเพราะว่าคุ้มหลายเนาะเฮ็ด ถ้าว่าคุ้มหลายเนาะแล่นไปก็อาจจะเฮ็ดให้ เกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถเป่เพ เนาะถ้าว่าเพิ่นสร้างแล้วก็ หลายคนก็สิดีใจเนาะ ฉะนั้นคลิปนี้เนาะเราก็มีโอกาสได้เดินทางมาก็เลยว่า อยากมาถ่ายให้เบิ่งสภาพในปัจจุบัน เนาะตามเส้นทางเลขที่ สิบสาม ใต้ ก็คือเราเว้าเนาะจุดเริ่มต้นของเราการเดินทางของเราก็คือจากบริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะไปเรื่อยๆจนฮอดพู้นแหละ กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด เนาะจะถ่ายให้เบิ่งเป็นระยะระยะ
ก็เป็นทางเส้นนี้แหละที่เพิ่นกำลัง จะสร้างใหม่เนาะเบิ่งรายละเอียดจักหน่อยเล่าสู่ฟังเนาะ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศตามถนนหนทางเส้นนี้ก่อนก็คือเป็นเส้นทางหลักที่ว่ารถเที่ยวหลาย เนาะ ปัจจุบัน เส้นทางเลขที่สิบสามเนาะจากในเมืองออกมาฮอดหลักสิบเอ็ดนั่นเป็นเส้นทางที่ว่าใช้ได้เนาะพอใช้ได้ ยังสภาพดีอยู่แต่ว่าจากหลักสิบเอ็ดไปจนฮอดกิโลเมตรที่เจ็ดสิบเอ็ดนั่น เป็นเส้นทางที่เป่เพเพราะว่าสร้างมาโดนแล้ว แปลงเพิ่นแปลงแต่ละปีแต่ว่ามันก็เพคือเก่าเนาะ ญ้อนว่าสภาพ มันเบิดอายุแล้วเนาะต้องได้สร้างใหม่
รถใหญ่เที่ยวหลายโพดเนาะ
เออเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักเด้ รถใหญ่ก็เที่ยวหลายเลย เป็นต้นแม่นรถบรรทุกเลยหลายขนาด ตกมา ห้าปีสิบปีหลังนี่ เพราะว่าเรามี สินค้าส่งออกเนาะแล้วก็มีสินค้านำเข้า จากต่างประเทศหลายๆเนาะประเทศชาติกำลัง พัฒนาตอนนี้ เส้นทางถือว่าเป็น ปัจจัยหลักสำคัญในการขนส่งแล้วนี่ รถจีนรถไทยรถเวียดเนาะ มาส่งสินค้ามาแก่สินค้าแล้วก็รถลาวเราแหน่ หลายขนาดเบิ่งรถตามสายทางนะ แล่นบ่ขาดสายเลย รถพญาไพ รถพญาไพมักได้บ่แม่นว่ารถลาวใด
อืม
<laughs> เลาเลาอยากเลาคิดอยากซื้อว่าซั่น สิเป็นรถพญาเตอร์แทนบ่ ถ้าอนุมัติอยู่นี่ อนุมัติบ่
ถอนเงินก่อน
ถอนเงินก่อนอีก ในเส้นทางที่เราไปมื้อก่อนนะหัวเซียง โนนทองหัวเซียงเข้าไปนี่ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เนาะเส้นทางเข้าไปหั้น
อืมไอเตอร์คือลึกแถวว่าเดี๋ยวนี้ฮะ เอาบ่ได้มาโดนละ
ข้าวหลามตากฝุ่น เบิ่งขี้ฝุ่นเด้อเบิ่งขี้ฝุ่น พุ่นน่ะเบิ่งฝุ่น
โอ้ แต่เอา
เขาเจ้าถมขุมเด้เนี่ย
แม่นบ่
เอาขี้ดิน เอาขี้ดินมาถมขุมแล้วมันก็ แล่นได้เนาะแต่ว่ามันไง พุ่นแหละ เขาเจ้าสิเริ่มลงมือสร้าง เดือนสิบ กำหนดแล้วก็ปีปีนี้แหละอันที่ว่าเขาเจ้าจะสร้างเนาะ เดือนสิบนี่นี่ก็เดือนเจ็ดแล้วเนาะเดือนเจ็ด แปดเก้าสิบยังอีกสามเดือน พอดีเบิดฝนว่าซั่นซะเบิดฝนเขาเจ้าเริ่มสร้างแล้วนี่ ค่อยไปรถค่อนข้างหลายเนาะ เพิ่นก็อยากไปเราก็อยากไป ปีสองพันยี่สิบแปดกำหนดสร้างแล้ว จะมีทางปูยางแบบแถวหลักที่ แถวหลักอะนะเจ็ดสิบสองบ่ที่เขาเจ้าสร้างแล้วเฮ็ดต่อกันเลยเนาะแต่ว่าแถวใกล้ๆเมืองนี่จะเฮ็ดกว้างหลาย กว้างแบบทางแถวศรีเกิดนั่นล่ะยังบ่เท่าปีกายติ ปีกายคุ้มเลิกกว่านี้ ก่อนเขาเจ้าแปลงอะ คุ้มแต่ปีเดียว ปูยางนี่บ่คุ้มดน นี่รถเมล์สวรรค์ปากเซนี่ก็เที่ยวเส้นนี้แหละ เส้นหลักเส้นเดียวนะ ไปเส้นอื่นบ่ได้แล้วบ่มีเส้นอื่นสวนอาหารเนาะ
น่าจะแม่นอยู่ใน
อันนี้เขตบ้านไผ่ล้อม มาตอนสวยเนาะพอดีเกือบเที่ยงนี่ก็เลยว่าแสงมันเป็นแบบบ่คักปานใดเนาะต้องมาถ่ายตอนแลงแสงมันสาดมาทางข้างเนาะหรือว่าตอนเช้าจะงามเบิดสภาพคักทางมีแต่ขุมเอ้าลองซ่านบ่ต้องน้อยใจเด้อ <laughs> มีหมู่ละ <laughs> โอ้เขาเจ้าผลิตคอนกรีตอยู่นี่ปะโรงงานใหญ่ขนาดเลยนี่ผลิตท่อผลิตอิหยังเกี่ยวกับคอนกรีตนะ ตามข่าวเนาะท่านผู้ชมเพิ่นจะสร้างเส้นทางจากหลักสิบเอ็ดไปจนฮอดบ้านโคกศรีวิไลเนาะเพิ่นจะสร้างเป็นทางสี่เลนเนาะความกว้างยี่สิบสามเมตรถือว่าคล้ายๆกับเส้นทางศรีเกิด ทางศรีเกิดไปโพนโฮงเนาะมีเสาไฟเยื้องทางมีร่องระบายน้ำมีไหลทางหยังคักแน่แต่ว่าหลังจากนั้นไปเนาะหลังจากจุดนั้นออกไปเส้นทางมันจะแคบเข้ามาอีกเนาะไปต่อไปจนฮอดอ่ากิโลเมตรเจ็ดสิบเอ็ดพู้นแหละเส้นทางจะแคบเข้ามาอีกจะกลายเป็นเส้นทางลาดยางที่ว่า มีสองสองทางจราจรไปกลับนะ ไปก่อนบ่
อืม
เริ่มแทกทางเลยเด้อ เห็นเขาเจ้าเริ่มแทกทางแล้วแถวหลักสามสิบหกเกียมเฮ็ดทางแล้ว มาทางแล้วนี่ถือว่าจากเวียงจันทน์ฮอดฮอดท่าแขกซะเนาะ จากท่าแขกไปสวรรค์ยังเป็นทางเก่าอยู่ยังบ่ทันได้เฮ็ดใหม่ ตอนนี้เรามาฮอดเขตบ้านนาฝาย เข้าไปนี่เนาะ แม่นทางเส้นนี้บ่แวะไปน้ำเปลี่ยนเนาะน้ำเปลี่ยนยอละปา
ทางบ่เปื้อนให้ว่าเราบัดมาเนาะ
เพหลายเส้นน่ะขี่ออกมาแถวนอกนี่ก็สภาพก็ยังแล่นได้อยู่เนาะใครกว่าแถวหลักสิบเอ็ดหลายทาง เข้าเขตเมืองปากเงิมแล้วบ่บัดนี้ ขึ้นกับเมืองปากเงิมแล้วเดะนี่ อีกจักหน่อยก็ฮอดบ้านพร้าวฮอดบ้านไร่เนาะบ้านทางโค้ง เออ บ้านทางโค้ง บ้านดอนไร่ ดอนไร่ทางโค้ง รถอันนี้บ่สิมาเฮ็ดทางนี่ รถดามเด้นี่นะรถดามจีน รถดามของจีนนี่ นี่รถดามเนาะรถดามเนาะจ้ะ
นั่นนะคือบ่เคยเห็นเนาะ
แปลกๆเนาะ <laughs>
เรียนมาเลย
ฮอดนาซอนแล้วตอนนี้ นาซอนนี่ก็แม่นประมาณ ห้าสิบลักออกมาจากนครหลวง ทางนี้ไปบ้านมักนาว ทางลัดไปนี่ตะกี้เข้าไปแต่นี่เด้บ่อนมีนกอะนะ
อืม
บ่อนเขาเลี้ยงนกอะนะนกกระจอกอ้อ คนละทางกับเฮาลัดไปเบิ่ง ไปไปวัดมื้อล่าสุดคนละทาง
ทางอยู่พู้นนั่นบ่อันนั้น
เออ เส้นนี้แม่นสร้างแล้วแต่โดนเป็นทางปูยาง ดีคือกันเนาะออกแคมป์ของ อย่างเมื่อเวียงจันทน์เมื่อทางนี้ก็ได้ บ้านพร้าว ฮอดบ้านพร้าวแล้วเนาะตอนนี้ บ้านพร้าวก็สิมีตลาดใหญ่ๆแบบนี้เนาะต้องซื้อตลาดดอกตลาดก็บ่ใหญ่ดอก จุดนี้ก็สิเป็นจุดหนึ่งที่เส้นทางใหม่จะผ่านคือกัน เส้นทางข้างหน้านี่เป็นเส้นทางแคมป์คลองเด้อนี่เลียบแคมป์คลองไป เนาะไปเรื่อยๆก็ออกพุ่นแล้ว ว่ามิตรภาพอะ
นี่นะ
แม่น
ไปซอดบ่
แต่ว่า มันเป็นเส้นทาง บ่ทันได้ปูยางนะ เขาปูส่วนหนึ่งเนาะบ่ทันได้ปูเบิด เขาปูซีมังส่วนหนึ่ง แต่ว่าปูแล้วเบิดนี่ออกมาทางนี้ก็คักคือกันอีก รถบ่หลาย อันนี้บ้านสมประเสริฐเนาะบ้านที่ว่ามีพระธาตุสีงาม พระธาตุมีเมืองงามๆหั้นนะ เป็นสีเงินดอกนี่พระธาตุเป็นสีเงิน งามๆ เป็นรูปทรงที่แปลกบ้านสมประเสริฐใกล้ๆกับ บ้านไร่ ไปอีกจักหน่อยก็ฮอดบ้านไร่นี่
งานหลังนี้ที่เรามาแต่กี้ไง
มีเงินงามกันโอ้งามเลยนี่
เรามาแต่กี้
งามงามงาม ตอนนี้มาฮอดบ้านไร่ อันนี้ตลาดสดบ้านไร่ โอ้โหเอกสารเฮายังอยู่บ่ <laughs> ยังอยู่หันติบ่ได้ออกติ
อืม
โอ้มีด่านแท้ เอาจักหน่อยสิเล่าสู่ฟังจักหน่อยตำรวจสิหาว่าถ่ายตำรวจ ของเขาบ่กวนแล้วก็ถ่ายได้เลย เขาลุกมาใส่แล้วก็บ่บ่ได้ถ่าย นี่ทางลัดไปวังเวียงเลยไปโพนโฮง ทางบ่น่าจะดีนะ รถบรรทุกเที่ยวหลายนี่
เออขี่ดีๆเนาะ เออก็ซื้อ
โอ้ คุ้มใหญ่แท้ โอ้ด่าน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 กวดแล้วนี่ พูนคันสิได้เงินน่ะ คันอีเปมนี้นี่
กูบ่ลากเนาะ
คันอีเป มๆนี้จะได้เงินนี่ <laughs> กวดเนาะถือกวดสรุปแล้วถือกวด มากวดรถหน่อย กวดรถบรรทุกพี่นี่ โอ้ รถเมล์มาแต่สวรรค์มาคือมาสวยแท้ โอ้ทีมงานซ่อมแปลงได้นี่ อืมแปลงนำเพื่อถาฮอดเดือนสิบนี่บ่ไหวเด้อเฮ้ย เออ ก็พอแปลงคุ้มเลิกแท้นะ
นี่แม่ผมเลิกเพียง
อืมแปลงก็แบบ บ่ให้มีคุ้มใหญ่ซื่อนะ เหมือนว่าแปลงให้ดีเอาแท้เอาว่า อืม คุณคุ้ม <laughs> รถจนเหง เฮาก็จะปานได้เนาะ บ่ธรรมดาบ่อนเฮาอยู่นี่ครับ บ่อนเฮาไปนี่ครับบ่ธรรมดา ลงโนนข้างหน้านี่ไปแล้วก็ ฮอดแล้ว ฮอดกิโลเมตรเจ็ดสิบเอ็ดเนาะเป็นจุด สิ้นสุด ของ เส้นทางที่เพิ่นจะเฮ็ดเนาะ จุดเริ่มต้นก็อยู่หลักสิบเอ็ดเนาะ มาสิ้นสุดอยู่กิโลเมตรเจ็ดสิบเอ็ดพอดีห้าสิบหลัก มีการสร้างโรงงานได้อยู่นี่ แถวนี้กำลังสิพัฒนานี่ มีปั๊มน้ำมันพร้อมเนี่ย เมื่อก่อนเป็นจุดจอดรถเนาะ แวขี่แวเหี่ยวก็เจ้า <laughs> มาบัดนี้เป็นปั๊มน้ำมัน เป็นสวนยางข้างเนาะข้างหลังเนาะ ผมใหญ่เกิน มาปีกายนี่ จุดนี้แหละน้ำท่วม ตอนน้ำของขึ้นหลายๆมันโหย่ขึ้นมา น้ำท่านี้ละไหลบ่ได้ แถวนี้เลยนี่
เติมตัวไหน
โอ้เขามีคุ้มจังซี่น้ำท่วมกันยงอีกแล้วนี่
เห็น
เปเพคือเก่า ถ้าว่าเฮ็ดใหม่ต้องเฮ็ดสูงๆอยู่นี่ ยกขึ้นอีก หนึ่งเมตร สองเมตรก็ได้ ยกสูงแล้วโอเค น้ำมักท่วมนะแต่ละปีท่วม ผลงานของรถสองคันน่ะได้เนี่ย เอาขี้ดินมาถม <laughs> ถมงามงาม ถมน้อยเดียวนะ ถมแต่บอลถม ถมบ่แบบบ่ทั่วนะ ฮอดแล้วกิโลเมตรเจ็ดสิบเอ็ดจุดสิ้นสุดของเส้นทาง ที่ว่ายังบ่ทันได้ปรับปรุงเนาะ จุดนี้เลย จากนี้ไปก็ทางดีไปจนฮอดท่าแขกเลยบัดนี้ นี่จุดนี้เลยนี่
อืม เอาแบบนี้ไหมเนาะ
แบบนี้เลยนี่ทางเมืองลองซานกับทางด่วนก็จะเห็นแล้วกับแบบนี้เลยนี่คักบ่คำแบบนี้
คักอยู่มากเลย
นาบีก็ยังมากเลย